เฮ้ย วิ่งก่อน วิ่งก่อน เฮ้ย เจอแล้ว เฮ้ย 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 โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะฮะ พบกับผม HighQuiet กันอีกเช่นเคย ก่อนนี้นั้นมาอยู่กับ Ghost Exorcism ครับผม อ่า วันนี้เราได้รับภารกิจพิเศษมาครับผม ก็คือกองบัญชาการนี้ได้ถ่ายทอดคำสั่งให้ผม ไปทำการช่วยเหลือเหล่าลูกทีม ที่ไปทำภารกิจปราบผีก่อนหน้านี้ เราได้ขาดการติดต่อไปครับในบ้านร้างหลังหนึ่ง ทีนี้กองบัญชาการเขาเลยถ่ายทอดคำสั่งพิเศษมาว่า ให้ผมรีบไปทำการช่วยเหลือ พวกเขาอย่างเร่งด่วนครับผม โดยการส่งผมไปคนเดียว เดี๋ยวทำภารกิจช่วยเหลือ ส่งไปคนหนึ่งคน สุดยอด กองบัญชาการไม่คิดอะไรอยู่ไว้ <laughs> แม่งเอ้ย ถามจริง แล้วอุปกรณ์สนับสนุนไม่มีสมาชิกลูกทีมไม่มา ให้ผมไปทำคนเดียว จี จี ครับ จี จี เลยทีนี้ เออ ก็ในเมื่อมันเป็นคำสั่งก็ช่วยไม่ได้นะฮะ อ่า ในถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลามากกองบัญชาการเดี๋ยวแม่งของขึ้นอีกรีบไปสักที โอเคผมไปเลยแล้วกันฮะ อ่า เปิดประตูปิด โอเคครับ ไปเลยครับผม ให้ตายเถอะทำภารกิจช่วยเหลือ ส่งผมไปคนเดียว สุดยอด อุปกรณ์ไม่ให้ บอกให้ไปหาเอาดาบหน้า ให้ไปหาเอาข้างหน้า โอ้โห อ่า ภารกิจช่วยเหลือใช่ไหม ได้เลย นี่เลยฮะ นี่ไม้กางเขนพระแม่ต้องมีกล้องแฟลชเอามา ชึบ นี่เคียเพื่อความอุ่นใจผมถือไม้กางเขนไว้ก่อนดีกว่า โอ้โห บ้านร้างหลังเดิมด้วย อ่ะ โอ้ มาถึงเราเจอแมงสาบเลยนะ โอเคฮะรีบหาสมาชิกลูกทีมครับ ฮัลโหลลูกทีม ฮัลโหล เพื่อน my friend my friend where are you where are you my friend เพื่อน เพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋า นายอยู่ไหน ปึ๊บ ขอเก็บแป๊บ เอ่อ อุปกรณ์ใช้ได้อยู่นะฮะ ฮัลโหลเพื่อน my friend อุ้ย กลัวก็กลัวเว้ย อุปกรณ์ วางไว้ก่อนฮะ นี่ วางไว้ เราจะรู้ ผีอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย ไม่ เปิด เปิดไฟ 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 อ๋อ เอ้ย ไฟฉาย อันนี้ เออ อันนี้สว่างกว่า โอเคฮะ เพื่อนจ๋า อู้ ตกใจ เฮ้ย เฮ้ย ให้ตายเถอะ เอ๊ะตุ๊กตาเด็กเหรอ เฮ้ยโอเคไม่มีอะไรตกใจ เพื่อน เออเฮ้ยกลัวก็กลัว ขนลุกไปหมดแล้วไฟก็แตก อ่าฮะวางกล้องไว้อย่างงี้ครับ เออเราเผื่อเราจะเจออะไรบ้าง ผีปิดไฟอ่ะ เฮ้ย กล้องกล้อง โอเคครับเปิดกล้องเปิดเปิดกล้องแป๊บหนึ่งนะ Night Vision ก็ติดอะไร ฮัลโหลตัวทีม อันนี้อะไรเนี่ย ทำไมของมาอยู่เงี้ย เอ่ออันนี้อะไรเอ่ย กล้อง อันนี้อะสมุด โอเคครับ หาสมาชิกก่อนฮะเปิดไฟครับ โอ้กดออฟ โอเคตรงนี้เป็นจุดผีเกิดครับผม เฮ้ยเสียงอะไรวะ เพื่อน ฮัลโหล ทีม ทีม ทีมฮัลโหลเพื่อนหายอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรวะเพื่อนจ๋า เออสมาชิกลูกทีมเราหายไปไหนเนี่ย ปิดไฟไหมเปิดดิ กลัว ทีมฮัลโหล เฮ้ยเพื่อนหายไปไหนอ่ะ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วสมาชิก เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ย ปิดทำไมเปิดกลัว นี่ฮะสมาชิกลูกทีมเราอยู่นี่ เอ่อมันมืดเกินมองไม่เห็นแต่ก็ลากมาฮะ เพื่อนไปเรามาช่วยแล้ว โอเคครับมีคนนอนสลบอยู่นี่หนึ่งนายครับผมติดต่อศูนย์ฮัลโหลศูนย์แม่งตอบไม่ได้สัญญาณไม่มี เราเจอพลทหารที่ไปทำภารกิจแล้วหนึ่งนายนะไม่รู้ว่ามีสมาชิกอีกกี่คนโอเคไว้นี้ก่อน โอเคครับพาแม่เอาวางไว้ก่อน แม่งปิดประตูอัดหน้าอีก เฮ้ยเปิด เออ อ่าขอเอากล้องวางไว้นี่ก่อนแล้วกันนะ ผมขอไปเช็คก่อนนะฮะว่ามีเรามีข้อมูลอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่านะ กล้องดูหน่อยสิ เออกล้องอันนี้เราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเผื่อเจออะไร มีไหมไม่มี เลื่อนเลื่อน เอ๊ะระวังระวังใกล้ใกล้ไปหรือเปล่า นี่เจอไหมไม่เจอ <laughs> นอกจากจะไปช่วยคนไม่พอแม่งต้องมาปราบผีด้วยไอ้บ้าเอ้ยแม่งใช้งานกูหนักชิบหาย โอเคฮะไปเลยครับผม อ่า เข้าบ้านมาแล้วอันนี้ขอถ่ายรูปก่อนนะ ตัวนี้ เอ่อมีแมงสาบครับถ่ายไว้ฮะแมงสาบ ถ่ายเป็นหลักฐานนะ ปิดไฟเปิด เอ่อดูก่อนนะว่ามีของอะไรบ้างฮะ แค่ไฟฉาย ไม้กางเขนโอเค โอเคฮะเราไปเช็คก่อนนะฮะว่ามีสมาชิกตกหล่นอยู่ที่ไหนอีก โอ้เปิดไฟให้ดีจัง มีโอ้ ข้างนอกมีไหมไม่มี เหมือนว่าจะมีแค่คนเดียวนะฮะโอเคฮะ เสียงอะไรวะ นี่ฮะ เราปืนมาผมนี่ โอ้ทำไม อะไรวะ วิ่งก่อนวิ่งก่อน
Hello.
เฮ้ยเจอแล้ว ปิดประตูเอาเอาวอเอาวอ ปิดประตูก่อน ไหนวะเมื่อกี้ตัวอะไรวะ เห็นไม่เงาดำๆอ่ะ สัญญาณซ่าไม่มี เอ้ยเอะ shadow โอเคฮะ shadow นี่ครับจับจับสัญญาณได้ครับผมมันคือ shadow ฮะ ถ้าเป็น shadow สิ่งที่ป้องกันเราได้ shadow shadow ไม้กางเขนครับต้องใช้ไม้กางเขน แล้วก็กล้องแฟลชครับผมถึงจะป้องกันได้โอเคมาไม้เราไม้กางเขนเรามีอยู่ฮะกล้องแฟลชด้วย เดี๋ยวผมขอใส่หลักฐานก่อนนะ อ่าหลักฐานที่เรามีที่ผมเห็นนะจ่าๆเลยมีแมงสาบครับหนึ่งอัน เดี๋ยวก็อย่างอื่นหลักฐานอื่นผมต้องไปเช็คก่อนฮะ มัน โอ้โอ้มันกระพริบไฟกระพริบไฟ อุ้ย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  นี่ไง เฮ้ย โอ้เสียงดนตรี เคลียร์ผมขอหาหลักฐานอย่างอื่นเพิ่มก่อนนะ เอ้ยกลัวก็กลัวพยายามอย่าอยู่พยายามอย่าอยู่ให้มืดอย่าอยู่ให้มืดฮะ ไฟตรงนี้แตกครับผม เฮ้ย ตัวจับตัวจับหาอุณหภูมิฮะ สมุดอ่ะวางไว้เผื่อมันเขียน มันไม่ปิดมันปิดไฟข้างบน เอ้ยอย่าเคาะสิ ยิ่งกลัวๆอยู่ วิ่ง เปิดไฟ เคลียร์เปิดไฟ อ่า กล้องแฟลชเก็บไว้ฮะเราเราต้องใช้ มันใช้กันมันใช้กันนี้ได้ไม่ใช้กันชาโดได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปลากลากผม ลากผมไปเลย ไมเคน ไปแล้วไปก่อนไปก่อนไปก่อน ไปเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว ปิดประตู เออ โอ้เมื่อกี้แบบเคแฟตด้วยแคมเมราแล้ว โอ้โคตรตกใจ โอ้ย ผมคิดอยู่ว่าผมจะปราบผีต่อดีหรือเปล่า ใจชาโดนี่ลำบากครับโอ้เมื่อกี้เมื่อกี้ผมถือไม้กางเขนอยู่หน้ามัน มันมันกระชากผมไปเลยอ่ะ โอ้ย เออให้ทำอะไรอ่ะ โอ้ให้ให้ปราบผีให้สำเร็จเหรอถามจริงเธอได้โปรดอ่าเราช่วยเหลือผู้ร่วมทีมได้แล้วอ่ะเรากลับเลยได้ไหมอ่ะ ฮัลโหล <laughs> อยากติดต่อกองบัญชาการมากเลยฮะแต่ทีนี้ ไม่ตอบผมมาเนี่ยสิ เอาเป็นว่าผมกลับเลยด้วยกันผมกลัว โอเคกลับเลย <laughs> ภารกิจให้ให้เราไปช่วยเหลือผู้ช่วยเหลือลูกทีมที่ขาดการติดต่อไปเฉยๆเขาไม่บอกให้ผมไปปราบผีนี่หว่างั้นผมรักไก่แล้วกันนะ โอเคมาฮะ อย่างน้อยผมก็ช่วยเหลือผู้คนได้สำเร็จครับผมอ้าวผมลืมใส่หลักฐานลืมใส่ชาโดว์ไปโอเคไม่เป็นไรฮะ คืออย่างน้อยผมก็ได้เงินมาหนึ่งร้อยบาทด้วยกันนะแม่งขี้งกขี้หายช่วยเหลือคนได้แค่ร้อยเดียวตัวเองเกือบตายโดนผีบีบคอไปเมื่อกี้เออ <laughs> กองบัญชาการแม่งคิดอะไรอยู่ส่งไปทำภารกิจปราบผี ของแม่งมีให้อยู่ก็ติดนึง เพราะว่าของที่เหลือกองบัญชาการแม่งให้ข้อมูลมาบอกว่าอ๋อไออุปกรณ์ที่เหลือเหรอลูกทีมก่อนหน้าแม่งเอาไปหมดแล้วแม่งก็เหลือให้อยู่แค่นี้โอ้โห ขอบคุณครับช่วยได้เยอะเลย ให้ตายเถอะต้องไปเสี่ยงตายเอาของข้างในมาใช้ อ่ะ โอเคฮะ สนุกกันหรือเปล่าครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยกันนะฮะ ผมฮาค่อยขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ